ผลงานเผด็จการ บทความของผักกาดหอม นับเป็นคุณูปการอันใหญ่หลวงจริงๆครับ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคดีถอดถอนนายกเศรษฐาออกจากตำแหน่ง ได้สร้างบรรทัดฐานทางการเมืองให้กับคนไทย ได้ลิ้มรสมิติใหม่ในการแต่งตั้งรัฐมนตรี จะทำแบบลวกๆไม่ได้อีกต่อไปแล้ว คุณสมบัติผู้จะมาเป็นรัฐมนตรี นอกจากคุณสมบัติด้านอายุ การศึกษาแล้ว ที่ต้องเน้นหลังจากนี้ก็คือ ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง การตั้งรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง จึงกลายเป็นเรื่องท้าทายว่า จะปลอดบุคคลที่มีความเสื่อมเสีย ไร้จริยธรรมเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ ก่อนนี้มีนักการเมืองหลายๆพรรค บอกว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นรัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอำนาจเผด็จการ ลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชน ตั้งหน้าตั้งตาแก้ทั้งฉบับ ก็ดูเอาไว้ครับ มันเป็นอย่างที่นักการเมืองยัดเยียดข้อมูลให้หรือไม่ มาตรฐานใหม่นี้กำลังจะสร้างปัญหาให้กับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งตั้งแต่เริ่มแรก และนายกอุ๊งอิ๊งเองก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่งานง่าย ยืนยันครั้งนี้ต้องดูเรื่องคุณสมบัติเป็นพิเศษ เพราะไม่อยากให้มีอะไรที่ต้องมาผิดพลาด และไม่อยากให้ต้องใช้เวลานานด้วย เพราะฉะนั้นจะรีบทำเรื่องของคณะรัฐมนตรีให้เสร็จ และส่งไปตรวจสอบคุณสมบัติ เพราะทุกคนก็แนะนำมาว่าตรวจสอบคุณสมบัติรอบนี้จะนานขึ้น เนื่องจากทุกคนเป็นห่วงเรื่องนี้ หากเกิดความผิดพลาด มันจะยิ่งกว่านายกเศรษฐานะครับ การตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี นายกเศรษฐายังพอมีข้ออ้างได้ว่า มีภูมิหลังจากการประกอบธุรกิจ มีประสบการณ์ทางการเมืองที่จำกัด ไม่มีความรู้ทางด้านนิติศาสตร์หรือรัฐศาสตร์ จึงไม่อาจวินิจฉัยได้ว่า พิชิตชื่นบานนั้นเป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามเป็นรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ แม้ข้อนี้จะไม่มีน้ำหนักพอที่ศาลรัฐธรรมนูญจะรับฟัง แต่ก็เป็นบทเรียนสำหรับนายกอุ๊งอิ๊ง ว่าในฐานะผู้นำฝ่ายบริหาร แทบไม่มีข้ออ้างใดๆมาลบล้างการตั้งบุคคลที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริต ไร้จริยธรรมเป็นที่ประจักษ์ได้เลย และความจริงเชิงประจักษ์วันนี้ เริ่มมีการตั้งคำถาม คุณสมบัติของผู้ที่จะมาเป็นรัฐมนตรีบางคนด้วยว่า อาจจะซ้ำรอยพิชิตชื่นบานหรือไม่ ที่เป็นทางการหน่อย ก็คือโพสต์ของเชามีขวด จากค่ายประชาธิปัตย์ โดยได้มีข้อความว่า ก่อนเคลียร์คุณสมบัติรัฐมนตรี คืนที่ธรณีสงฆ์ก่อนไหม กรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้า ในการจัดตั้งคณะรัฐมนตรี หรือคลม.ว่า ในช่วงสัปดาห์นี้จะมีการประสานงานพูดคุยกับพรรครัฐบาล เพื่อดูโควต้าในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาล และเรื่องของการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี จะพยายามทำให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้ แต่ต้องคุยกันหลายฝ่าย และยืนยันว่า ครั้งนี้ต้องดูเรื่องคุณสมบัติเป็นพิเศษ เพราะไม่อยากให้มีอะไรที่จะต้องมาผิดพลาด และไม่อยากให้ต้องใช้เวลานานด้วย เพราะฉะนั้น จะรีบทำเรื่องของคณะรัฐมนตรีให้เสร็จ และส่งไปตรวจสอบคุณสมบัติ เพราะทุกคนก็แนะนำมา ว่าตรวจสอบคุณสมบัติรอบนี้จะนานขึ้น เนื่องจากทุกคนเป็นห่วงเรื่องนี้ โดยเฉพาะมีกระแสข่าวมาว่า จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติเพิ่มเติม ของร้อยเอกธรรมนัส และรัฐมนตรีอีกบางคน เพราะเกรงว่าจะมีคุณสมบัติที่ไม่ครบถ้วน และอาจจะเกิดเหตุซ้ำรอยกับอดีตนายกเศรษฐาทวีสิน ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้วางบรรทัดฐาน ในการใช้ดุลยพินิจของนายกรัฐมนตรี ในการคัดสรรผู้ที่จะมาเป็นรัฐมนตรีไว้ว่า นายกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดในฝ่ายบริหาร ทุกการตัดสินใจมีผลกระทบต่อบ้านเมือง จึงต้องมีความรับผิดชอบในทุกการกระทำ ประกอบกับหลักในการพิจารณาเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริต และความน่าเชื่อถือ หรือไว้วางใจต่อสาธารณชน เป็นปัญหาข้อเท็จจริงที่ประจักษ์ชัดในลักษณะภาวะวิสัย ผมคิดว่าเป็นมิติที่นางสาวแพทองธารให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แต่ขอให้ทำในทันทีในทุกตำแหน่ง โดยเฉพาะคุณสมบัติส่วนตัวของผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี ที่เคยมีปัญหาในเรื่องข้อสอบเอนทรานซ์รั่ว แม้ทั้งนายทักษิณ และนายอดิศัยโพธารามิก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในยุคนั้น ต่างยืนยันแข็งขันว่าข้อสอบไม่รั่ว แต่สวนทางกับผลสอบของคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง ชุดที่นายสุเมธตันวิเวชกุลเป็นประธาน ที่สรุปว่าข้อสอบรั่ว เรื่องนี้จึงยังเป็นที่กังขา และไม่เป็นที่ประจักษ์ชัดต่อสาธารณชนโดยทั่วไป นอกจากนี้ยังมีกรณีที่ นางสาวแพทองธาร ถือหุ้นในบริษัท อันพายกอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัด ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่ธรณีสงฆ์ เมื่อนายกอยากเคลียร์คุณสมบัติรัฐมนตรีให้ชัด ก็ต้องคลี่คุณสมบัติตัวเองออกมาให้สิ้นข้อสงสัยเหมือนกัน ที่ของวัดก็คืนวัดไป ไม่อยากให้มีคดีความตามมาจนเขย่าเก้าอี้นายก ก็ให้จริยธรรมอยู่เหนือกฎหมายเสียแต่แรก ไม่ใช่ถูกจับได้ไล่ทัน แล้วจะมาบอกว่าโดนกลั่นแกล้ง กรณีธรรมนัสเหมือนสายล่อฟ้าจริงๆครับ ด้วยมาตรฐานใหม่นี้ นับว่ามีความสุ่มเสี่ยงสูง แต่ก็ไม่น่ายากอะไรครับ เพราะการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีซึ่งพรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านนั้น ธรรมนัสถูกถล่มอย่างหนัก จนเป็นที่มาของมันคือแป้ง ครั้งนั้น พรรคเพื่อไทยน่าจะเห็นข้อมูลจากออสเตรเลียแล้วว่า เท็จจริงเป็นอย่างไร ฉะนั้นหากนายกอุ๊งอิ๊ง มีข้อมูลชัดเจนว่า ธรรมนัสมีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่ประจักษ์ ไม่ผิดจริยธรรมร้ายแรง ก็ลงนามตั้งเป็นรัฐมนตรีได้ครับ แต่หากไม่แน่ใจ ก็อยู่ที่พร้อมจะเสี่ยงหรือไม่ สำหรับตัวนายกอุ๊งอิ๊งเองมีคำตอบเดียว ก็คือเดินหน้าต่อ ไม่มีทางเลือกอื่น เพราะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว การจะมีคุณสมบัติต้องห้ามหรือไม่ แค่รอว่าจะมีใครไปร้องหรือเปล่า เรื่องราวในอดีต ไม่ว่าจะเรื่องข้อสอบรั่ว เรื่องธรณีสงฆ์ ล้วนมีข้อเท็จจริงที่สามารถพิสูจน์ทราบได้ ที่จริงรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ นี้ ก็ใช่ว่าจะสกรีนคนทุจริตได้ทั้งหมด เพราะต้องยอมรับความจริงว่า คนที่มีความเสื่อมเสีย ทุจริต ไร้จริยธรรม แต่ไม่ได้เป็นที่ประจักษ์นักก็มีอยู่ เพราะยังจับไม่ได้ ดูได้จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจในอดีต แทบทั้งหมดได้ไปต่อเพราะชนะโหวต ไม่ใช่เพราะมีหลักฐานมาหักล้างจนเป็นที่หายสงสัย แต่เอาเถอะครับ แค่เป็นที่ประจักษ์ก็ขี้หดตดหายหมดแล้ว ขอขอบคุณบทความจากผักกาดหอม และเรื่องราวนี้ก็จบลงไปแล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชมทุกท่าน มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะๆนะคะ แอดมินจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยละค่ะ และสำหรับคลิปนี้หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ